สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดนะคะ และครูก็จะเพิ่มให้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนเงินนะคะ ไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะเริ่มจากการเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดและการอ่านก่อนนะคะ การเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดและการอ่านนะคะ เราจะใช้จุดคั่นระหว่างบาทกับสตางค์นะคะ น้องดูจากตัวอย่างได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างมาให้ว่าน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ราคาขวดละ สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ เราก็จะเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดได้เป็น สี่สิบสอง แล้วก็จุดคั่นเห็นไหมคะ ระหว่างบาทกับสตางค์นะคะ หนูไม่ต้องใส่หน่วยบาทนะคะ จะเป็น สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาทนะคะ แต่เวลาเราอ่าน เราก็ยังอ่านเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะะไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเขาให้นมเปรี้ยว สี่ กล่องราคา สี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ หนูจะเขียนจำนวนเงินได้เป็น สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เจ็ดห้า นะคะ ตามหลังด้วยหน่วยบาทนะคะ การเขียนจำนวนเงินโดยใช้จุดนะคะ เราจะใช้หน่วยตามหลังเพียงหน่วยเดียวเท่านั้น คือหน่วยบาทนะคะ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ แต่เวลาอ่าน เราก็ยังคงอ่านเหมือนเดิมนะคะ ต้องใส่หน่วยบาทและสตางค์ให้ครบนะคะ สี่สิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะะไปดูอีกสักตัวอย่างนะ อันนี้เขาไม่ให้จำนวนเงินหนูมา แต่เขาให้ธนบัตรและเงินเหรียญมา หนูต้องรวมจำนวนเงินเอง รวมแล้วได้เท่าไหร่คะ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เขียนโดยใช้จุดก็คือ สามสิบจุดสองห้า ตามหลังด้วยหน่วยบาทเท่านั้นนะคะ แต่เวลาเราอ่านก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ต้องอ่านว่า สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ อ่ะลองไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ รองเท้าคู่นี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาไม่ให้หน่วยสตางค์มา งั้นเวลาเราเขียนเรา เราจะเขียนโดยใช้จุดยังไง เขียนจำนวนเงินนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทค่ะ ไม่มีหน่วยสตางค์ หลังจุดเราก็ใส่ ศูนย์ศูนย์ นะคะ หนูอย่าปล่อยว่างไว้นะคะ ถ้าไม่มีหน่วยสตางค์แต่เขาบังคับให้เราเขียนโดยใช้จุด เราก็ต้องใส่จุดศูนย์ศูนย์ตามหลังนะคะ และ วิธีการเดียวกันค่ะ ถ้าไม่มีหน่วยบาทมาให้ มีแค่หน่วยสตางค์ แต่ให้เราเขียนโดยใช้จุด หน้าจุด หน้าจุดนะคะ ตัวนี้นะ เราก็ต้องใส่ ศูนย์ ศูนย์ จุด แล้วก็ใส่สตางค์ตามหลังนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีหน่วยบาท หน้าจุดหนูต้องใส่ศูนย์ แต่ถ้าไม่มีหน่วยสตางค์ หลังจุดหนูก็ต้องใส่ศูนย์ ศูนย์นะคะ อ่ะ เราก็จะอ่านได้ว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่ะ น้องมาดูครูสรุปให้นะคะ ตัวนี้คือหน้าจุด อ่ะ สี่สิบสอง นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขอื่นที่ไม่ใช่ สี่สิบสอง ก็ได้นะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้นะคะ หน้าจุดก็คือ สี่สิบสอง นะคะ หน้าจุดบอกจำนวนเงินเป็นบาท เห็นไหมคะ แล้วก็คั่นด้วยจุด ส่วนตัวเลขที่อยู่หลังจุดนะคะ ก็จะบอกจำนวนเงินเป็นหน่วยสตางค์ค่ะ ไปดูต่อนะคะ ต่อไปมาดูการเปรียบเทียบจำนวนเงินนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนเงินนะ หนูมาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่ามาลินไปร้านค้าแห่งหนึ่ง เห็นป้ายบอกราคาผงซักฟอกสองชนิดดังนี้นะคะ ชนิดแรกสีชมพูค่ะ ราคา แปดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ และชนิดที่สองสีฟ้าค่ะ แปดสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ เวลาหนูเปรียบเทียบนะคะ ให้หนูเริ่มเปรียบเทียบจากหน่วย ใหญ่ไปหาหน่วยเล็ก เพราะงั้นหน่วยใหญ่ก็คือหน่วยบาทนะคะ หน่วยบาทอยู่ไหน หน่วยบาทคือหน้าจุดใช่ไหมคะ อ่าหน้าจุดสีชมพูเป็นยี่สิบ ขอโทษค่ะ สีชมพูเป็นแปดสิบห้า เห็นไหมลูก หลังจุดสีฟ้าก็เป็นแปดสิบห้าเช่นเดียวกัน อ้าว เหมือนกัน ถ้าหน่วยบาทเหมือนกัน ให้หนูไปดูหน่วยสตางค์ด้านหลังค่ะ อ่า สีชมพูเป็นห้าสิบ สีฟ้าเป็นยี่สิบห้า นั่นแสดงว่า ห้าสิบ ย่อมมากกว่าห้าสิบ ยี่สิบห้า ถูกไหมคะ งั้นเวลาเราเปรียบเทียบนะคะ น้องดูนะ ผงซักฟอกสองชนิดนี้มีจำนวนเงินเป็นบาทเท่ากันคือแปดสิบห้า เห็นไหมคะ จากที่ให้หนูดูเมื่อกี้ แต่มีจำนวนเงินเป็นสตางค์ไม่เท่ากัน ก็คือผงซักฟอกชนิดแรก ห้าสิบ เห็นไหมคะ สตางค์ ส่วนผงซักฟอกชนิดที่สองเป็น ยี่สิบห้า สตางค์ เพราะงั้นหนูก็จะได้ว่า ห้าสิบ สตางค์มันมากกว่า ยี่สิบห้า สตางค์ หรือ ยี่สิบห้า สตางค์มันน้อยกว่า ห้าสิบ สตางค์ แสดงว่า แปดสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ย่อมมากกว่า แปดสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ หรือเปรียบเทียบได้อีกแบบหนึ่งก็คือ เราก็เอาอันหลังมาก่อนก็คือ แปดสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์น้อยกว่า แปดสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ แค่นี้เอง นะคะ ถ้ามีหน่วยบาทกับสตางค์ทั้งสองหน่วย หนูก็เปรียบเทียบหน่วยบาทก่อน แล้วค่อยไปเปรียบเทียบหน่วยสตางค์นะคะ อ่าน้องดูนะ อ๋อ อันนี้เขาสรุปมาให้แล้วนะคะ น้องดูนะ เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือ ในการเปรียบเทียบจำนวนเงิน ให้เปรียบเทียบจำนวนบาทก่อน แล้วถ้าจำนวนบาทมันเกิดเท่ากัน ก็ค่อยไปเปรียบเทียบจำนวนสตางค์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ